โดยปกติแล้วเนี่ยลูกค้าก็ต้องทาน breakfast จัดเลี้ยงก็ต้องมีร้านอาหาร ทีนี้โดยเริ่มต้นเลยเนี่ยพี่ทำตรงเนี้ยไม่ได้มีโซนอาหารเลย เวลาลูกค้ามาลูกค้าก็มักจะถามว่าเอ้ยแล้วทานอาหารเช้าตรงไหนหรือว่าแบบ มีที่จัดเลี้ยงไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็เลยเป็นที่มาว่าพอทำมาสักระยะหนึ่งพี่ก็ต้องมาทำเป็นร้านอาหาร เพื่อที่จะ support ลูกค้าในส่วนรีสอร์ทก่อน เนาะแล้วก็พอจากนั้นพอเริ่มทำแบบอะค่ะพอพี่เริ่มทำแบบปุ๊บพี่ก็เลยมาคิดว่าเอ้ยถ้าอย่างนั้นเนี่ย ไหนๆเราจะทำร้านอาหารแล้วอย่างเงี้ยเราก็ควรที่จะ support ลูกค้านอกด้วย ก็เลย support ทั้งลูกค้านอกที่แบบมาทานอาหารที่ไม่ได้มาพักแล้วมาทานแล้วก็ support ลูกค้าที่เช่าในรีสอร์ทด้วยก็เลยกลายเป็นที่มาของร้านอาหารค่ะ อ๋อ จริงๆเป็นธีมอะค่ะเป็นธีมรีสอร์ทเพราะว่ารีสอร์ทถ้าหนูเข้าไปดูในบ้านระเบียงขาว .com เนาะ บ้านระเบียงขาว .com เนี่ยจะเป็นเว็บของรีสอร์ททั้งหมดเลยจะเป็นสีขาวโดยธีมจะเป็นสีขาว แล้วก็ทุกหลังต้องมีระเบียงเพราะมันคือพี่อยากให้เวลาคนมาพักอะค่ะเป็นอารมณ์แบบ relax เนาะเพราะว่ารีสอร์ทพี่อะมันไม่ได้ติดทะเล ต้องบอกอย่างนี้ว่าจุดด้อยของมันคือไม่ได้ติดทะเล ดังนั้นเนี่ยเวลาถ้าคนจะมาพักทั้งทีแล้วไม่ติดทะเลเนี่ยมันก็ต้องมีอะไรที่ทำให้เขา relax เยอะมากมากกว่าที่เขาจะอยู่บ้าน เนาะพี่ก็เลยลงเรื่องสระว่ายน้ำ phase ที่ต้องมีสระว่ายน้ำแล้วก็ต้องมีระเบียงออกมาชมวิว เพราะพี่มันจะมีโซนที่พี่อยู่เนี่ยมันเขาเรียกว่า mountain view ก็คือเป็นวิวภูเขาหินเหล็กไฟ Black Mountain อย่างเงี้ยค่ะดังนั้นเนี่ยทุกหลังจะมีระเบียง แล้วพี่ก็ธีมพี่คือมาสีขาว พี่ก็เลยลองคิดชื่อหลายๆชื่อดูเออเคยคิดแบบระเบียงขาวบ้านระเบียงขาว White Terrace อะไรอย่างเงี้ย สุดท้ายคือคิดว่าเป็นภาษาไทยน่าจะชินหูมากกว่าก็เลยสรุปกันเป็นว่าบ้านระเบียงขาว แล้วพอ phase ต่อๆไปตอนนี้พี่มีอยู่ประมาณ3-4 phase ทุก phase ก็จะเป็นแบบนี้หมดเลยคือระเบียงต้องสีขาว มันก็เลยจะเป็นธีมของชื่อนะคะ ค่ะ จริงๆแล้วตอนแรกเลยอ่ะ พี่อ่ะชอบไอเดียสตาร์บัค เออเวลาคือปกติคือพี่อะทำบริษัทอยู่ที่กรุงเทพนะคะแล้วก็ เออพอดีไปได้ที่ที่หัวหิน ก็เลยแบบอ่ะไปทำธุรกิจที่หัวหินไม่ได้เป็นคนหัวหินนะ เออพี่เป็นคนกรุงเทพทีนี้เนี่ยเวลาพี่ทำงานแล้ว เออนัดลูกค้าอะไรอย่างเงี้ยพี่จะชอบไปที่สตาร์บัค มันเป็นอารมณ์แบบ เฮ้ยตั้งทำงานได้กินกาแฟก็ได้ทำrelax ได้ทั้งวันอะไรเงี้ยมันก็เลยเป็น concept ที่พี่จะไปทำที่นั่น แล้ว location พี่อ่ะมันติดกับมอศิลปากร ติดกับสนามกอล์ฟ มันก็พี่ก็เลยมีไอเดียว่าเอ้ยการทำ co-working space ที่ตรงนั้นมันก็น่าจะเหมาะเพราะว่ามันมีนักศึกษามีคนมาตีกอล์ฟมีคนแบบมาดูบ้านที่ขายบ้านด้วยไง มันก็จะเป็นหลายๆอย่างเนาะแล้วก็ พี่ชอบไอเดียที่มันเป็นแบบออฟฟิศแล้ว relax อ่ะ คือจริงๆในนั้นพี่เป็นออฟฟิศพี่ด้วยส่วนหนึ่ง เนาะพี่ก็จะมีห้องประชุมไง มีห้องประชุมมีห้องสัมมนาจัดงานได้ใครอยากนั่งทำงานคือไหนๆพี่ก็ทำออฟฟิศแล้วใช่ไหม แล้วก็มี Wi-Fi อยู่แล้วมีห้องประชุมอยู่แล้วที่แรกห้องประชุมพี่กะแบบว่าใครอยากทานข้าวส่วนตัวก็ไปห้องในห้องนั่งห้องในนั้นได้ หรือว่าใครอยากจะประชุมก็ประชุมในนั้นได้ใช้ Wi-Fi ได้ พี่ก็เลยคิดว่าคอนเซ็ปต์ working space เนี่ยมันน่าจะเหมาะกับคนที่แบบคือพี่ไป search ในหัวหินค่อนข้างไม่มีอ่ะแบบเนี้ย ส่วนใหญ่จะเป็นร้านกาแฟเฉยๆกับโรงแรมไปเลยเวลาจัดงานก็จัดโรงแรม หรือจะอารมณ์นั่งกินกาแฟก็ไปนั่งกินกาแฟไม่ใช่นั่งทำงานแบบนี้ เขาก็จะไม่ได้มีจอทีวีเสียบ HDMI อะไรให้ก็คืออยากทำก็ไปทำเองอันนี้คือพี่จัดให้พร้อมเลยเพราะยังไงพี่ต้องจัดอยู่แล้วเนาะ เออแล้วก็ เออพี่ชอบอารมณ์ออฟฟิศที่แบบสมมุติว่าเราเวลาเรานั่งทำงานเนี่ยเราไม่ชอบนั่งโต๊ะตลอดเวลา เช่นถ้าลูกน้องพี่เกิดแบบเอ้ยทำงานแล้วแบบไอเดียไม่มาอะไรเงี้ยไปนั่งกินกาแฟก็ได้ ไปนั่งที่ระเบียงชมวิวก็ได้คือทำงานตรงไหนก็ได้ พี่ก็เลยทำคอนเซ็ปต์ co-working space นี้ขึ้นมาค่ะ ไม่ คิดเงินเฉพาะห้องประชุม ถ้าไม่ได้ใช้ห้องประชุมก็ปกติเลยค่ะใช้ Wi-Fi ได้ทุกอย่างที่ห้องประชุมส่วนที่มันเพิ่มขึ้นมาก็คือปกติพี่จะไม่ได้เปิดแอร์ห้องประชุมไง ถ้าใช้ห้องประชุมปุ๊บก็จะมีการเปิดแอร์ใช้ทีวี ใช้ HDMI ใช่ไหม ใช้ไมโครโฟนอะไรพวกเนี้ยกระดานที่มีให้ครบก็คือใช้อุปกรณ์พี่ได้เลย ก็จะมีเฉพาะคิดเงินเฉพาะส่วนตรงนี้ก็คือวันหนึ่งเนี่ยพี่คิดทั้งหมด700แต่ถ้าครึ่งวันเนี่ยคิด400สำหรับหนึ่งห้องประชุมเนาะ ค่ะ เออเอาอย่างนี้เดี๋ยวพี่จะแบ่งเดิมเลยนะพี่คิดว่ากลุ่มส่วนใหญ่เป็นนักท่องเที่ยว เดิมที่พี่วางไว้เลยนะตามโมเดลธุรกิจเลยคือพี่วางไว้ว่าเป็นนักท่องเที่ยวทีนี้ เอาเข้าจริงๆ คนนักท่องเที่ยวส่วนใหญ่ จะเข้าเมือง อ่าเพราะพี่ไม่ได้อยู่เส้นเมืองส่วนใหญ่จะขับเข้าเมืองใช่ไหม นักท่องเที่ยวอาจจะประมาณ50%